<laughs> ยังมีแฮงมานั่งโหลดคลิปถ่ายคลิปอยู่นะคะ กูนึกว่ามึงตายแล้วกูพี่บ่ได้หลับบ่ได้นอน กูบอกอันนี้มันแข็งกระเดแล้วมาจักสู่ เขาแหงว่า เออห้ามไม่อยู่คนเดียวนะ แบบว่าอันยังไหลตายนั่นหัวใจอยู่ แบบวูบแล้วก็ตายนั่น กูพี่บ่ได้หลับบ่ได้นอน กูบอกว่าอย่าอยู่ผู้เดียวหาหมู่มาอยู่เป็นหมู่
<coughs> บ่เป็นหยังดอกเคยอยู่ผู้เดียวอยู่ คันเราเมื่อยมันก็บ่ได้ถึงขั้นว่าสิงาบงะเขาโลด มันก็แค่เมื่อยเป็นบางบาดซื่อๆมันก็
เมื่อยเป็นบาดบาดเดี๋ยวจะเล่าสู่ฟังนะจ๊ะ อากาศอีกรอบนึงจ้ะค่ะเม่นกันหลายขอบคุณทุกคอมเมนต์นะจ๊ะเด้อสองร้อยสามร้อยเม่นนะจ๊ะยังไม่ทันตอบแต่ว่าอ่านอยู่จ้ะ
ขอบใจทุกๆกำลังใจนะพี่น้อง
อัน panic หลายๆเม่นนะจ๊ะค่ะเขาว่า panic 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 ก็คือเป็นโรคคิดมาก อืมคิดเรื่องเก่าๆเดิมๆแม่นบ่
แม่นมันเป็นนำเราคิดหลายหั้นแหละพี่น้อง แบบอยู่คนเดียวน่ะคันอยู่กับหมู่อยู่กับพวกอะ
แพ panic ก็บ่ได้คิด
อยู่ก็แม่นมันก็เว้ากันนั่งเว้ากันนั่นเรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็แบบบ่คิด แต่ว่าอยู่คนเดียวมันหั้นคันคันบ่มีโทรศัพท์แฮ่งจักสิส่ำใดพี่น้องเอ้ยมีโทรศัพท์ยังว่าเล่นเพลินๆไป
แฮงคิดบ่ เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไป
แม่น
อันนั่งเว้าก่อนเจ้าค่ะท่านได้อาบน้ำอยู่สวัสดีจ้าอีนี่น่ะสิตายก่อนมัน
สวัสดีอีกรอบพี่น้อง
<laughs> โอ๊ย
ลบๆ
อ่านเม่นก่อนนะจ๊ะ
เห็นอยู่
panic panic นี่คืออหย่างตอนแรกก็บ่เข้าใจนั่นหลายๆเม่นหลายๆคนก็ว่า panic เออพออ่านอีกเม่นหนึ่งก็ก็ panic ก็คือเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคคิดหลายคิดมากนั่นแหละ
เป็นโรคประสาทคันสิเว้าก็ได้
ประสาทชื่อว่าประสาท
เพราะว่าเคยเป็นโรค อ่า ไมเกรนมาก่อนพี่น้อง
ก่อนหน้านั้นนะก่อนสิมาเป็นแบบนี้นะมางัดมาแงดนี่นะเป็นไมเกรนมาก่อนพี่น้องเป็นแบบจี๊ดเข้าไปจังซี่นะ
แม่นแบบ
อืม
เจ็บแบบเราคิดอิหยังแล้วคือมันเจ็บมาโลดหั้นเดะแบบนั้น แต่ว่ากินยามันก็หายไปแล้วเป็นปีแล้ว
หายตะกี้เมื่อก่อนอำมาลาก็เป็นอยู่คาราโอเกะอยู่กับเสียงดังเสียงหยังละเป็นเป็นไมเกรนเวลามันเป็นจี๊ดเข้าไปกินยาก็หายกินยาสุด
แม่นปวดหัวข้างเดียว เจ็บ
วันนี้พันมาโรคนี้อีกละจ้า
โรคนี้นะตัวมันสิเกิดนี่คือเกิดมาจากกระเพาะ โรคตัวนี้
เริ่มเริ่มแรกเริ่มต้นก็คือกระเพาะเนาะ
แม่น เพราะว่าทำอิฐก็บ่ได้เป็นอิหยังก็เห็นอยู่พี่น้องตอนช่วงเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวข้าวเฮ็ดเวียกก็ปกติ
แพนิคอาการแพนิคเป็นกังวลนี่นะแต่เม็ดนี่ร้ายกว่าหนาที่เป็นนี่แหละคือเขาเจ้าเว้านี่แหละ นี่ นี่เพนิควิตกกังวลกลัวตาย คิดยังไงมึงอยากตายอยู่ซะ
บ่ก็ย้านนั่นแหละเนาะไผสิบ่ย้านตาย
<laughs> กูไม่ได้อยากตายเออคำตายง่ายกูอยากตายเดียวนี่
ว่าย้านทุกคน
เหนื่อยง่ายหายใจไม่หยุดถั่วท้อง
มันบ่ตายดอก มันทรมาน
เหงื่อออก มือไม้สั่นแน่นหน้าอกลองไป เขาต้องไปหาจิตแพทย์ กินยารักษา อ่ะก็ก็คือกดเข้าไปบ่ได้สิบสามข้อนี่
แต่ว่ายาที่เขาเจ้าให้มาตอนนั้นก็
ใส่อาการเหมือนแพ้ เหมือน แพ้
ตอนนั้นก็กินนั่น กินต่อเนื่องแล้วมันก็ไข้มาแล้วพี่น้อง แต่ว่าไปก็ไปก้นมันก้นหยังอยู่ พอมันมาทรุดลงอีกเทื่อสองบัดนี้ ก่อนสิเป็นแรกแรกมันก็บ่ได้เป็นนำแบบเราคิดเราหยังดอก มันเป็นนำกระเพาะเรานี่ มันเป็นนำกระเพาะประสาทแม่
กระเพาะกรดไหลย้อน
แม่น
อืม
มันเป็นบ่เซาแล้วมันก็แบบเฮ็ดให้เราคิดหลายจั่งซี้ เพราะว่าช่วงเกี่ยวข้าวอะบ่แวะไปหาหมอแล้วเทื่อหนึ่งตอนนั้น ตอนที่เจ็บแรงแรงน่ะ ก็เซามา ไข้มาแล้ว แล้วก็มาเป็นอีกเทื่อที่สองก็ช่วงลงไปท่าพังทองนั่นแหละพี่น้อง ช่วงขึ้นบ้านบ่มีแล้ว แล้วก็ลงไปท่าพังทองกลับขึ้นมาก็เป็นมาเลย
เป็นหนักมาเลย
แม่น
เป็นที่ใช่ป่ะเราก็เป็นที่มาเลย ตอนนั้นไปกินยังไปยังฮอดลงหอดทางทองไปเนี่ย
ไปถ่ายคลิปแหน่ลงไปอันนั้น หาหอย
เออที่ไปกับเขาอีวอนบ่อีวอนอีวอนบ่
แม่น
พี่นายบอกว่าพี่เคยเป็นอาการแบบนี้เลยกรดไหลย้อน เวลา มันหลั่งกด ใจใจสิสั่นวิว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  มือไม้ก็สิเย็นมือเฮาก็สิเย็นมือว่านนี่เย็นตอนตอนมาแต่สวรรค์แล้วก็แวะ
แม่น เวลา
เข้าอัน
เวลาเราหิวข้าวคือกัน หิวข้าวนี่แบบสิเมื่อยวาบวาบวาบมาโลดพี่น้อง เมื่อยนี่คือเมื่อยขึ้นมาใส่หัวใจเลย เมื่อยแบบ
แม่น
เมื่อยทั้งท้องทั้งหัวใจแบบเมื่อยเลยแบบ
เพิ่นว่าคันบ่ได้กินข้าวนี่คือสิตายเลยอืม
ถ้าเรากินข้าวลงไปแล้วก็ไคแหน่แม่น
เมื่อยลงว้อยๆคือสิตายนี่คือเมื่อวานลงมาแต่ฮอดฮอดมาแต่สวรรค์เนาะฮอดปากซองก็บ่ทันได้แวะเข้ามาซ้ำ
จน อืม
บอกว่าบ่ไหว บ่ไหวถ้าจั่งใดก็บ่ฮอดเรือนตายก่อน <laughs> จั่งได้แวะ
มันเมื่อย
จั่งได้แวะ หาหมอนะพี่น้องแวะอันคลินิกนะจ๊ะ
คันเมื่อยเมื่อยวาบวาบมาโลดพี่น้อง
มีแต่ว่าสิตาย เขาว่ามันบ่ตายดอกนี่มันเป็นแนวนี้อะ
แต่ว่าเรา เราก็พอรู้อาการแล้วแหละว่าเราเป็นแนวนี้นะ
มือเย็นหัวใจ หายใจบ่อิ่ม เหมือนใจวูบวูบ เคยเป็นแบบนี้ถึงต้องใส่รถฉุกเฉินพุ่นพี่นายเด้เนี่ย หาหมอไปถึงเข้าห้องฉุกเฉินอืม
อืม
หมอบอกกรดในกระเพาะเยอะ อืม
แม่น มันเป็นนำ
กรดในกระเพาะเยอะ
เวลากินข้าวลงไปจั่งเทื่อน่ะมันตีขึ้นมาน่ะ มันดันเข้าหัวใจเรานี่พี่น้อง
อืม
มันก็แม่นอยู่ แม่นความเพิ่นอยู่
ทุกวันนี้แพนิสไม่ค่อยเป็นแล้ว แต่กรดไหลย้อนยังอยู่ เวลารู้สึกกรดมันเยอะเกิน จนขมคอบางเถื่อ กินยา กาวิทคอน ไปซื้อไสละบาดนี้ มีบ่อยู่แถวบ้านเฮา
ก็บ่มีแล้ว
กาวิสคอน จะช่วยได้ อาการแพนิคกับกรดไหลย้อนมันจะคู่กัน อันนี้พี่นาย ไปหาซื้อยามากินเบิ่งเนาะพี่นาย <laughs> วิทคอน กาวิทคอน อาการแพนิคนี่เขาเจ้าว่าอาการแบบนี้อาการแพนิค ทุกเม่นเลยแหละ ก็ว่าได้นะคะ นี่แหละ
มันเมื่อยก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้อง คันเมื่อยแล้วก็มันวูบวูบวาบวาบมาโลด กว่ามันสิดีก็เราต้องพยายามกินยาไปเรื่อยเรื่อยแล้วก็บ่
กลัวไปทุกอย่างคิดไปทุกอย่างบอก
บ่คิดหลาย แม่น บัดนี้เรากวดเรารู้เลยเดะว่ามันบ่ได้เป็น
อยากมึงจะคิดหยังกูถามดูใจแข็งๆดู
ก็บ่คิด เอ้าบ่หาย
เออบ่คิดบ่คิดนี่มันหักคิดบ่ มันหักมีแนวมาคิดเองบ่
ก็บ่ มันก็บ่ได้คิด แต่ตอนเรา บัดเรา ตอนเราเป็นเราบ่ทันได้ไปกวดนี่มันคิด บ่ทันรู้เดะว่ามันเป็นหยังกันคักกันแน่
โอ้ยมันจะเป็นฮีแม่ยังก็เป็นประมาณนี้ บ่คิดบ่
บ่แหล้วมันสิบ่คิดมันสิได้
กูจะเป็นนั่นโอ้ยกูจะเป็นนี่แห่ก็สิตายบาดนี้บาดม้อยไปอีกโอ้ย
แต่บัดนี้รู้แล้วมันก็บ่คิดดอก ใช้ชีวิตปกติก็อย่ามัน
กูไม่สิคิด บ่แล้วตัวมันเป็น <laughs> มันสิคิด
แต่ว่าหมอเขาก็บอกอยู่ว่าเฮ็ด ใช้ชีวิตแบบให้เราปกติบ่ต้องแม่นเฮ็ดแบบสบายสบาย
สบายสบายปกติใจเข้มแข็งใจสู้กับมัน
แม่น แม่น
มันพาให้คิดก็อย่าไปคิดนี่เขายังบอกให้ พาไปหา หมอจิตแพทย์อยู่นี่ เป็นค่ะกลัว จะต้องขึ้นลิฟต์เป็นอันกลัวอันย่าน
แม่น มันเป็นย้าน บางเทื่อแบบ คนบ่เคยย้านอั่น ปกติก็บ่แป๊บก็เป็นคนที่ใจแข็งอยู่แล้ว บ่ บ่เคยย้านผอกย้านผีอิหยังดอกไปทางใดก็ได้ แต่บางเทื่อมันก็
มาเป็นโรคอันนี้เพราะว่าคิดไปทั่วที่
เอ้อ คิดไปจั่งซี้แล้วมันก็ย้านเองพี่น้องเอ้ย
อาการแพนิคกังวลวิตกกังวลนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ แม่นละจ้าแม่นเหมือนพี่น้องว่าวนั่นแหละ
แม่น
เป็นโรคคิดมาก
มัน มันก็พา
คิดอยากร่ำคิดอยากรวยคิดอยากได้ผัวโอ้แม่คิดอยากได้เมีย ให้มึงคิดไปเออ
มันพาให้เกิด คิดไปแล้วก็มันพาให้เกิดอันนั้นอันนี้
เขาเจ้าก็เป็นโรคแบบนี้กันหลายคนทุกๆหลายเม่นนั่นแหละ เป็นโรควิตกกังวลคิด
ส่วนหลายพวกที่เขาเจ้าเฮ็ดงานแบบอันนั้นเนาะ เขาเจ้าสิคิด เฮ็ดงานอยู่ในห้องในหยังจั่งซี้ มันบ่มีเวลาได้ค่อยไปไส
เนี่ยมันเป็นมันก็สิเมื่อยบาดบ่อยลงแล้วก็มือนี่ก็
มือเย็น
เย็นโตซาอยู่
บ่ปานใด มือกับตีนนี่โหสุดยอด
ก็แน่นอน มือกับตีนนี่สิเย็นเข้ายามมันเป็นมาน่ะก็คือว่าสิบ่รอดนะพี่น้องก็เหมือนแบบว่าบ่รอดแล้วจั่งใดก็บ่รอดมีแต่ว่าสิตายนะ
แม่นมันเมื่อย
<laughs> เมื่อยลงบ่อยๆแบบว่าจริงๆแล้วนะกว่า
มันก็บ่พอสิตายดอกพี่น้อง
เลือด เลือดมันหรือว่าไขมันอุดเส้นเลือดแบบเวลาเราเมื่อยหยังเดะเลือดมันบ่มาหล่อเลี้ยงหัวใจมันก็เมื่อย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 ลง
แม่น แม่นหมอก็แบบ
อืม
ตอนไปหาหมออยู่ในหั้นเขาเจ้าก็ว่าแนวนั้นแหล้ว
นั่นแล้วบัดนี้ก็มีหลายเม่นอีกทุกหลายเม่นเลยทำให้บอลลูนไปทำบอลลูนไปเฮ็ดแนวใดพี่น้องบอลลูนหัวใจบอลลูนเส้นเลือดบ่ไปฟอกบ่ไปเฮ็ดอิหยังเกาะฮะ
บ่รู้
นี่
มีแต่แบบว่าเราพยายามเอา ต้องรักษาด้วยตัวเอง โรคอันนี้นะ รักษานำหมอเขาเจ้าก็หา เอายามากินคือเก่าหั้นแหละ
ไปหม้องใดก็หาแต่ยาเมื่อวานนี่
แม่น
มามาแต่สวรรค์เนาะก็มาแต่หาหมอแล้วมาแต่อันอันนานาชาติอะมาฮอดแล้วก็เพิ่นก็ก็คือเก่านะเขาหาหมอมันก็อันเก่านะ
แม่น
มึงใช่ว่าอันใดมึงอยากไปหาหมอก็อันเก่านั่น
อยู่ของมันเป็น
เอ็กซเรย์เอ็กโกก็อันเก่านั่นมันก็เริ่มเมื่อวานนี่บ่เอายาเด้อท่านหมอว่า
มันเป็นโรคอันเดียวเดะ
ยาหลายเลยก็อันเก่านะเขาบอกให้ไปบอลลูนบอลลูนหัวใจบอกมารูนแนวใด
คันว่ากวด
ต้องไปมารูนเส้นเลือดมารูนไปปรับเส้นเลือดบอก
คันว่าไขมันในเส้นเลือดก็คือกวดอยู่ในปากช่องขึ้นก็คือว่าบ่ได้มี
อืม
มันมีแต่ในหัวใจซื่อซื่อหั้น
อืม
มีแต่ตัว บ่แม่นมีแต่ตัวอันพอกอะตับซื่อซื่อ
อืม
มันก็บ่ได้หลายแน่น ในอันนั้นนะ ในตับนะเพิ่นก็ว่า
นี่มันเกี่ยวกับเส้นเลือดบ่มาเราเรียกหัวใจนี่แหละ
มะ คันสิเว้าก็เกี่ยวกับเลือดเราเนาะ
อืม
เลือดเราแบบมันแล่นบ่ปกติอะ แบบคันสิเว้าก็
มันมาเราเลี้ยงหัวใจบ่ทันนี่นะมันก็เมื่อยบับมึบบับบับ
แม่น
พอหัวใจเป็นเพาะตัวฟอกเลือด
แม่น สังเกตเบิ่งเวลารถเราคือกันพี่น้อง เวลาน้ำมันมันอยากเบิดน่ะ
มันก็ตรวจรวดรวดรวดลง
แม่น นั่นแหละ
มันบ่มีน้ำมันบ่มาคือมาหล่อลื่นเครื่องมันเนาะ
แม่น ก็มันก็สิเป็นแบบนั้นแหละคนก็ได้
อืม
คนมันก็มีเลือดหล่อเลี้ยงหัวใจระบบของมันเนาะ
ไปเติมเลือดจ้ะ
บ้า
เอาเฮ้ยหมอนี่คันว่ามันคือรถน้ำมันเบิด
เลือดบ่ได้
เอา
เลือดบ่ได้เบิด สิให้ไปเติมเลือด
ต้องไปอิหยังนี่นะมาลูนเนี่ยมาลูนนี่คืออิหยังฮะ
ต้องถามผู้เขาเจ้าเคยเป็น ถามผู้เขาเจ้าที่เม้นมา สิบ่ให้เป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย
หลายเม็ดก็อ่านขออ่านเป็นบางเม่นเด้อจ้าเด้อ
อากาศก็คืออย่างเห็นนี่แหละบ้านเราแต่ละมื้อนะ
หลายคนก็ว่าเป็นคือแบบแบบอ้าว
อากาศมันเปลี่ยนอยู่คุมื้อคุมื้อพี่น้อง คือแนวนี้แหละอยากแดดก็แดด อยากหนาวก็หนาว อยากลมก็ลม คนที่บ่เคยเป็นไข้เป็นหวัดก็พากันเป็นซะนั่น สาววันก็ฮ้องกะพื้น ปีมันเป็นพี่น้องเอ้ย แบบนั้นแหละ คิดเอาแต่ส่ำนั้นแหละ
ประสาทหัวใจอิหยังก็แม่นอยู่
เป็นประสาทหัวใจเนาะ พาให้เราคิดหลาย
คิดหลายก็อีกอย่างก็ทั้งบ่มีเลือดมันหล่อเลี้ยงหัวใจบ่ทันแหละ
แม่น
มันฟอกเลือดบ่ทันมันจังวับวับวับลง
บัดไปหาหมอเพิ่นวัดแทกอิหยังก็ปกติ บ่รู้จักแนวสิปัวแหละพี่น้อง คืออย่างเห็นนั่นแหละก็อย่ามัน กินยาตัวที่หมอให้มาแล้วก็พอ สิเป็นจั่งใดต่อไปก็ยังบ่รู้ดอก แนมบ่เห็นข้างหน้าพี่น้องเอ้ย
อยากรู้ว่ามารูนนี่มันคืออิหยัง
มีแต่ว่าเราค่อยพยายามรักษาตัวเองไปเรื่อยเรื่อยหั้นแหละ
ก็พยายามบ่คิดหลาย
แม่น คันยามนอนตื่นมาน่ะไคอยู่
ก่อนนอนเด้อ
เราบ่ได้ เราบ่ได้คิดหยังเดะเรานอน
นอนน่ะบ่ได้คิด
อื้อ
หลับไปน่ะบ่ได้คิด
สิคิดหยังเราหลับ
เออบ่ก่อนนอนเด้อค่ะ
ตอนสินอนก็บ่ได้คิดแหล้ว เราก็เล่นโทรศัพท์อยู่
แต่ก็หลับไปเลย
อื้อ
เฮ้ยยามสิเป็นแล้วมันคิด
คัน มันเป็น คันมันสิเป็นนะ มันสิเป็นแบบ คันมันเป็นน่ะแบบว่า
มันเป็นมาบาดๆ
แม่น เป็นมาเป็นบาด อยู่กับ อยู่กับหมู่กับหยังก็คือกัน หมายมันอยากเป็นแล้วมันเป็น จั่งซี้ คือแบบว่า มันวูบมาแต่ละบาดน่ะมันคือเข้าหัวใจโลด หัวใจเต้นไวแล้วบัดมันก็ กว่ามันสิกลับมาเต้นปกติหัวใจน่ะ โอ้ คนน่ะพอแรงพี่น้อง เหือมือเหือตีนนี่ออกเบิด เย็นเบิด ส่ำคนสิตายพู้นแหละ ส่ำคนใกล้ตาย
จะคือผีเข้าแล้วเป็นบาดมันปกติก็ปกติบ่ว่านี่
แม่นคือแนวนี้ก็อยู่ได้เนาะบ่ได้เป็นหยัง
ออกมาได้หาหมอแล้วก็ดงๆ ดึกผีเข้าผีออก นำบ่ทันจ้า
<laughs>
<laughs> กูนำบ่ทัน
จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ เบิดคำสิว่าแล้ว
แนวตาบ่เห็นเด้อจ้า จ้า แนวตาบ่เห็น
มันก็มีส่วนอยู่ แนวตาบ่เห็นก็ดาย แต่ว่าเราก็บ่ทันได้อันนั้นให้เพิ่นซื่อซื่อพี่น้อง คันเราได้เฮ็ดได้หยังให้แล้วก็คือชีวิตอยู่ดอก
แต่พวกยาเสพติดบ่ได้มีพี่น้องบ่มี แต่ท่อมแต่เทิมอย่างเมื่อก่อนน่ะเคยกินแต่ปีก่อนปีที่แล้วพุ่นซุมื้อนี้บ่ได้กินบ่ได้กินเหล้าเบียร์ก็บ่ได้กินหลอกอารมณ์ก็บ่ได้กินจ้า
ข้าเป็นกับ ข้าเริ่มเป็นกระเพาะมาตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วนะ
เริ่มเป็นมานี่บ่ได้กิน
แล้วก็บ่ได้กินหยังเลยพี่น้อง
ก่อนหน้านั้นก็กินอยู่บ่แม่นว่าบ่ได้กินดอก
แต่ช่วงเกี่ยวข้าวแค่นั้นน่ะก็แข็งแรงดีก็กินอยู่
ก็จิบๆก็ยอมรับ
แม่น แต่ว่าบัดตอนเป็นมาตอนช่วงเกี่ยวข้าวน่ะก็คือเป็นแล้วก็ไปหาหมอมาแล้วก็บ่ได้กินหยังเลย
หลายคนก็ว่าพาไปอาบน้ำมนต์แหน่
ไปแล้วพี่น้อง สูตรรดน้ำอาบน้ำมนต์ มันก็เป็นตา
ตอนนี้ก็กินกินชายแม่นบ่ สั่งชามาส่งบ่
ชาลดไขมันแม่น ชาตัวที่ อั่น บ่บอยกินนั่นแหละ เลาก็เป็นคือกันเลาก็
อืม
ไขมันอุดตับน่ะ เลาก็ยังเซา
ก็ข้าวเนาะก็ส่งชากินชาอิหยัง
แม่น ชาอันน่ะ ชาปทุมมาลดไขมัน มันเป็นแบบส่วนผสมของมันเป็นใบยะนางแล้วก็ใบขี้เหล็กป่า อันนี้คือแบบชาลดความ อ่า ลดไขมันโดยตรงเลย คันว่ามันมีไขมันอยู่ใน อั่น เส้นเลือดน่ะ กินชามานี่มันจะพอเดือนแล้วมันก็ไคแล้วพี่น้อง แต่ว่าคันเราอยู่แบบสิปกติบ่เป็นหยัง แต่ว่าคันมันได้เมื่อยทรุดลงเทื่อหนึ่งก็กว่ามันสิฟื้นคืนขึ้นมา ขั้นสองสามมื้อพี่น้องเอ้ย เราก็ต้องแบบพักผ่อนเอา พักผ่อนหลายๆ พักผ่อนให้เพียงพอ
ก็จะพักผ่อนหลายมีแต่นอนน่ะเมื่อยต้องออกกำลังกาย
เราก็บ่ได้นอน เจ้าเห็นเรานอนบ่ เราเป็นน่ะ นอกจากว่าเราเมื่อยอีหลีเราจึงนอน เข้าบ้านออกนา เข้านาออกบ้านนี่แหละพี่น้อง บ่แบบบ่เป็นคนที่บ่ค่อยแบบนั่งอยู่นอนอยู่ดอก บ่มี
ก็ออกกำลังกายมาตีคนหนอกคนหนกเล็กน้อย
พู้บ่มีเวียกก็พาเด็กๆไปหาเลาะยิงนก
อืมออกกำลังกาย
อะไรออกกำลังกาย
ปอบสร้างบาปมันติหายิงนกยิงหนูอันนี้
อ้าวมันย่าง
เพิ่น
ย่างออกกำลังกาย
<laughs> ปากห่าฟัง
ไคแน่เลยแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่รู้ว่าค่ำมามันสิเป็นอยู่บ่ ส่วนหลายน่ะอยากเป็นแต่ช่วงค่ำๆ ถ้าวิดค่ำไปแล้วก็แล้วดอก ช่วงตะเว็นอยากตกดินประมาณ สามสี่ โมงจั่งซี้ มันเคย
ช่วงเขาพีลงป่า
มันเคยเมื่อย เลยเมื่อย
อืม ช่วงนั้นแล้วไม่เมื่อยลงบัดหมอย
แต่ว่าช่วงเช้าช่วงหยังเราตื่นมาก็อยู่ได้ปกติ เมื่อยก็เมื่อยเป็นช่วง
กลางเว้นก็คือสิฮ้อนกลางคืนเย็นเย็นอากาศพี่น้อง
แม่น อากาศมันโอ้มันบ่คือเก่า
เย็นเย็นกลางคืน
ตื่นมายามมื้อเช้านี่ป๊าด โคตรเย็นโคตรหนาวเลยพี่น้องเอ้ย พอสวยมาก็คือจั่งซี้แหละ แดด
จนบ่ลุก
แหมแป๊บๆ แนมออกไปทุ่งนาน่ะเบิ่งแหน่เป็นเหลื่อมยิบๆเป็นหมอก ความร้อน
<laughs> เม่นอาจจะไปลบหลู่เจ้าหน้าที่ทางเข้าผีหน้าผี
บ่เคยไปลบหลู่ไสดอกพี่น้องเอ้ย
<laughs> หลายเม่นกับหลายอย่างนะจ๊ะ
หลายคนหลายเว้าจักสิไปทางใดก็คือแบบคนในบ้านแนะนำเราไปหาหมอหม้องนั้นหม้องนี้หั้นแหละพี่น้อง
จะคู่มาลูนมาลูนนี่นะมันคืออะไรอ่ะ
ไป ไปมาก็ได้ยา แต่ละหมอแต่ละหมอก็คันเว้าคือกันไคอยู่ดอก บางหมอก็เว้าบ่คือ
ต้องพยายามพยายามฝึกจิตตัวเองให้ผ่อนคลายเราเคยเป็นโรควิตกกังวลกับโรคนี่แหละแพนิคนี่แหละ
บ้านเราสิเอิ้นเป็นโรค อ่า ประสาท โรคความคิด คิดหลายจั่งซี้
คิดหลายประสาท
แม่น
ต้องไปหาจิตวแพทย์
คิดหลายมันก็เมื่อย แล้วก็ไมเกรนแดกสมอง สิตายเข้าไปอีก
ต้องจัดการการนอนใหม่ งดอาหารจัดๆเผ็ดเค็ม
บ่ได้แตะเลยตัวนี้ เผ็ดนี่แบบ
เมื่อวานนี่ก็ออกมาจากกินข้าวก็ยังมาคิดอยู่ว่ากินข้าวผัดผิดบ่ผิดบ่กินข้าวแล้วผัดบัดเมื่อยม้อยลงเมื่อวานนี่ก็อยู่สวรรค์นะพี่น้องอืมแล้วมาโทษกับข้าวกับน้ำอีกก็คือว่าบ่ได้กินหยังก็ผัดข้าวก็บ่ได้มันกับปลาทอดเท่านั้นเอง
แต่ก็ประเภทแบบพวกมันนี่ก็งดมาหลายแล้ว
สรุปจริงๆนะครับผมว่าบอกแบบไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วดูทรงวิตกกังวลมากกว่านี้อ่ะ
แม่น
อย่าเครียดอย่าคิดมากตรวจทุกอย่างแล้วทำจิตให้สบายเพราะใจเป็นนายกอยากหัวมาลูนหัวจะมาลูนคืออะไรกังวลเป็นแพนิคหรือเปล่าแพนิคคือโรคความกลัววิตกกังวลมีหยังเห็นยังสิ่งที่ย่านสั่นไปก่อนคือโรคเป็นทางไทยนะเรียกว่าโรคแพนิคบวกกับเหล้ายาน้ำกระท่อมให้หยุดเด็ดขาดและกะอีกอย่างมโนมะน้ำ <laughs> อย่าให้ถึงขั้นโคตรเรียกร้องความสนใจหรือสร้างขึ้นมาเองบ่ได้ว่าถ้าบ่ได้เป็นกะขอให้ให้พึ่งจะของพึ่งจะของไว้ก่อนรักษาตัวเองให้ดีอาจจะอาจสิเป็นว่าสะสมก่อนหน้านั้นที่เคยกินมาแล้วมันสะสมทำให้จิตหลอนเป็นไปได้ค่ะเป็นไปได้จ้ะ
แม่น
มันสะสมแล้วก็อาจเป็นไปได้ นางก็ยังบักเทื่อก็วืบวืบวับวับอยู่ กินคือกันค่ะกระท่อมก็กินค่ะ เมื่อนุ่งชื่นยังเป็กอยู่ค่ะก็บ่ได้กินปานนั้น ตะกี้แห้งและติดนะมื้อใดบ่ได้กินน่ะนอนบ่หลับเบิดคืนสอดแจ้ง อืม ดึกๆตีหนึ่งตีสองก็ลุกมาต้มกินค่ะ
อยากกินแล้ว
กองใส่สำลีอยู่ดอก อืมมื้อใดบ่ได้กินก็วืบวืบวับวับคือผีเข้าออก ซุมื้อนี้ห่างแน่แล้วได้กินก็บ่ได้กินได้กินก็ได้กิน
นั่นแหละมันเป็นโรควูบวาบ
อืม
มันพาเข้า
มันเวลาเราลุกขึ้นน่ะมันเป็นวืบไปนั่นเด้
แม่น
หรือถ้าบางเทื่อเรายืนเราเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เป็นวืบ
บางเทื่อเรานอนแล้วมันก็เออเองบางเทื่อก็
ของมันน่ะ อืม
แบบนอนแล้วสะดุ้งนะพี่น้อง
ยามเราเมาแห้งแล้วแมวกินหลายเมาท้องแห้งแล้วนอนแล้วก็จะคือหลับแน่บ่หลับแน่เป็นเรื่องเป็นราวว่าว่าเป็นละเล่นละครไปนั่นเด้
แม่น เป็นคิด
วาดภาพไปน่ะโอ
เป็นคิด
้
คิดไปเอง
อยากยาเลยยาเด้อน้ำกระท่อมน่ะบ่ได้ดี ป้าป้าปิดกล้องนะสิมาหาต้มน้ำกระท่อม
อือ
สบายดีค่ะ
สบายดี ไข้แล้วแล้ว
ใครล่ะจ้ากูเบิดเงินแล้วมันก็ขายแต่ว่าเบิดอะไรอย่าไปนะบาทนี่นั่น
บ่ไปแล้ว
โอ้กูบ่เหลือจักบาทเลยนี่นะ